เอาละฮะสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมพี่ก็มีข่าวดีมาแจ้งทุกคนนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับทางผู้พัฒนานะเขาก็มาประกาศนะครับผมเมื่อประมาณตอนตี 4วันนี้นะฮะก็คือเป็นวันที่19นั่นเองนะครับเรื่องตัวรันนะ ก็โอเค นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเขาบอกมาว่านะฮะ เพื่อปลดล็อกเวอร์ชัน 2.1 นะครับ เราต้องติดตามนะฮะคือเราต้องไปติดตาม TikTok ของพวกเขา Instagram ของพวกเขาแล้วก็ Twitter นะฮะเขาบอกว่า ยิ่งติดตามมากเท่าไหร่เวอร์ชั่นก็จะออกเร็วขึ้นเท่านั้นนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมเพื่ออะไรเหรอโอเคครับทุกคน ตัวที่มันจะออกมานะฮะมันจะเป็นเวอร์ชั่น 2.1 ไว้ทุกคน มันจะไม่มีเวอร์ชั่น 2.0.11 นะฮะโอเค 2.1 นะครับซึ่งพี่คิดว่าน่าจะเป็นการแก้บั๊กเก่าตัวที่เป็น 2.1 beta นะฮะก็คือตัวที่ช่อง Wo Gamer เป็นช่องสำรองของพี่นะที่พี่แจกไป ที่เขาเรียกว่าเป็นตัว เสียงไวรัสนะทุกคนนะฮะเขาน่าจะแก้ตัวนั้นนะครับผมต่อไปนะฮะทำให้ตัวนั้นหายบั๊กนะฮะแล้วก็ให้มันพร้อมใช้งานนะฮะประมาณนั่นแหละน่าจะเป็น 2.1 นะฮะ โอเค แล้วก็เขาบอกว่าให้ช่วยกันติดตามนะฮะบนโซเชียลของเขานะฮะ แอปต่างๆนะก็ตามนี่เลยนะก็โอเคประมาณนี้แล้วก็เขายังบอกอีกว่าบอกอะไรเหรอปุ๊บ เขาบอกว่าติดตามเราบนโซเชียลของเรา ถามเพื่อนของคุณด้วย โอ้ เขาบอกมาว่าให้เราถามน้องๆ FC เราด้วยเหรอว่า น้องๆ FC พร้อมหรือยังกับเวอร์ชัน 2.1 นะฮะทุกคนครับพี่ขอถามหน่อยทุกคนพร้อมหรือยังครับตอนนี้ พร้อมที่จะเล่นหรือยังโอเค นับเป็นข่าวดีมากๆเลยนะอาจจะได้เล่นเร็วๆนี้ครับผมไม่ใช่ว่าแบบอาจจะอาทิตย์หน้านะไม่ใช่อาจจะได้เล่นประมาณตอนเย็นหรือว่าพรุ่งนี้นะครับพี่คิดว่าอย่างนี้นะคือแบบแหมเล่ห์เหลี่ยมเจ้านี้เยอะจริงๆเลยนะเนี่ยดูสิครับผมโหให้เราไปติดตามอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายทั้ง TikTok ทั้ง Instagram ทั้ง Twitter นะฮะ ครับทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะก็โอเคครับอาจจะได้เล่นเร็วๆนี้นะอาจจะเป็นพรุ่งนี้ตอน ประมาณเที่ยงคืนก็ได้หรือว่าวันนี้ตอนเย็นๆเฮ้ยใครจะไปรู้ล่ะนะฮะมันเกิดขึ้นได้เสมอนะฮะเอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับผมก็ขอให้ รออย่างมีสติอย่าวู่วามระวังโดนไวรัสนะครับเอาละครับคลิปนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับขอบคุณ